สำหรับคนที่เป็นคนนี้วันนี้ผมมีวิธีรีดผ้าเรียบแถมประหยัดมาฝากกันครับโอ้โหทำไมต้องฉีดน้ำให้เปียกชุ่มขนาดนี้ลิวาย
ก็ผมเป็นคนเนี้ยบจะรีดผ้าให้เรียบก็ต้องพรมน้ำให้เยอะๆสิครับ
มันไม่ต้องขนาดนั้นลิวายแค่ฉีดพรมพอเปียกก็พอแล้วเพราะเตารีดต้องเสียความร้อนในการทำให้ผ้าแห้งเสียค่าไฟเพิ่มขึ้นเปล่าๆและอย่างเราใช้เตารีดไอน้ำก็มีไอน้ำพ่นออกมาอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องฉีดพรมผ้าก่อนรีดอีกนะแล้วเวลารีดก็ไม่ใช่รีดเสื้อผ้าทีละตัวให้รีดทีละหลายๆชุดก็จะทำให้ประหยัดค่าไฟได้มากขึ้นด้วยโอ้ยรีวาย เปลี่ยนชุดมาทำไมอ่ะจะไปเที่ยวเหรอ
เอ้าก็พี่พัดบอกว่าเวลารีดผ้าให้รีดทีละหลายๆชุดผมก็เลยไปเปลี่ยนมาแล้วนี่ไงครับจะรีดผ้าแต่ละทีจะเปลี่ยนชุดทำไมให้งง
ไม่ใช่พี่หมายถึงว่ารีดทีหลายๆชุดตรงนี้ไม่ได้ให้เปลี่ยนชุดตรงนี้โอ้รีวายเอ้ย